หน้านูนห้าหุ่นครึ่งนะครับหน้านูนกันลินกันเทนะครับ แก่สูงนะครับขยันคู่นะ หกห้าเอียว แก่สูงนะครับ ห้าสามสามคู่สามสิบเอ็ด หกสี่เอียวสิบเอ็ดหน้านูนนะครับ ห้าห้าสี่คู่ห้า ห้าสี่สองสิบเอ็ด หกห้าสาม ลินได้นะครับ นะครับ หกหกสองนะครับปกติ หกห้าสามต้องมาต่ำแล้วนะครับ ลูกค้าขอแก่สูงนะครับห้าสี่เอียวนานๆมาทีนึงนะครับมาต่ำมาเอี่ยวเนาะ หกสี่สอง เนี่ยนานๆมาทีนึงสี่สามเอียว ยกแรงยกเบาได้เลยนะครับเป็นงานทั้งหมดนะครับลองยกเบาดูก็ได้ หกสี่สอง หกสามเอียว หกหกห้าคู่หก สี่สองเอียวโอเครู้จังหวะน้ำหนักมือละผมไล่ดูละน้ำหนักมือต้องยกแรงหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ ห้าสี่สองนะครับ หน้านูนนะครับมันจะหมุนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับจับยังไงมันก็หมุนนะครับ ห้าสี่สองอยู่อีกครั้งหนึ่ง ห้าสามสามคู่สามสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ลูกก็เต้นปกติดีนะครับหน้ามันก็จะหมุนแบบนี้ปกติเพราะว่ามันกันลินกันฟังเนาะ นี่ เทเหมือนกันทั้งหมดนะครับทุกหน้าเลยนะครับกันลินกันฟังนะครับ ถ้า ยังไงก็สนใจนะครับก็สามารถติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับสวัสดีครับ